นางจุฑามาศ คำสุนทร เกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2520 อายุ 40 ปี สถานภาพสมรส มีบุตรหนึ่งคน วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพืชศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีการเกษตร จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2557 ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ผลการปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์ 3 ปีย้อนหลัง ปีงบประมาณ พ.ศ. 2558 ถึง 2560 ด้านการประกวดบุคคล องค์กร และสถาบันดีเด่น และเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่น รับผิดชอบงานประกวดระดับอำเภอ ผลงานเด่นปี 2558 ระดับจังหวัด 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ระดับเขตได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ผลงานเด่นปี 2559 ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนา 2. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น 4. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น 5. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพไร่นาสวนผสม ระดับเขตได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนา ผลงานเด่นปี 2560 ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ระดับประเทศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนา เหตุการณ์สำคัญในชีวิตราชการ ได้รับการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนในระดับดีเด่น เดือนตุลาคม 2558 เดือนเมษายน 2559 ตุลาคม 2559 และเมษายน 2560 ความสามารถพิเศษ ความชำนาญงานพิเศษ และทักษะที่ทำให้ประสบความสำเร็จ 1. การใช้คอมพิวเตอร์ โปรแกรม Microsoft Office สำหรับการทำไฟล์นำเสนองาน 2. สามารถใช้โปรแกรมทำวิดีทัศน์และตัดต่อวิดีโอเพื่อนำเสนอผลงานได้ 3. ความสามารถในการทำข่าวประชาสัมพันธ์ และข่าวสั้นในการเผยแพร่ได้ 4. ความสามารถในการเป็นวิทยากรอบรมในโครงการต่างๆ และเป็นตัวแทนจังหวัดยโสธร เพื่อเป็นวิทยากรหลักของวิสาหกิจชุมชน และ 5. ทักษะในการให้บริการและประสานการทำงานกับหน่วยงานองค์กรและบุคคลต่างๆ มีการประพฤติปฏิบัติตนดังนี้ 1. การครองตน เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบงานในหน้าที่ มีความตั้งใจที่จะทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย และตามกำหนด 2. การครองคน เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา หน่วยงานต่างๆ ตลอดจนผู้ที่มาติดต่อราชการ 3. การครองงาน เป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการทำงาน เป็นคนที่ตรงต่อเวลา มีความเสียสละในการทำงาน ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ เป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จและเกิดประโยชน์สูงสุด
ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของผมที่ผมไว้ใจนะครับเขา เป็นผู้ที่ มีความประพฤติโดยเฉพาะการครองตนนี่เขาจะมีความรับผิดชอบในงานในหน้าที่เขาจะตั้งใจในการทำงานมีความขยันขันแข็งเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ตัวแทนของสำนักงานเกษตรอำเภอป่าติ้วเป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการครองคนนี่หมายว่าเขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษคือเขาจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ สามารถที่จะเข้ากับเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่า ผู้บังคับบัญชาทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ท่านใดก็ช่างนะครับเขาจะเข้าได้ดีกับทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเกษตรกรมา มาติดต่องานราชการ หรือว่าเขาจะไปพื้นที่นะครับเขาสามารถที่จะเข้ากับ ผู้นำในหมู่บ้านในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างการครองงานนะครับจะเป็นคนที่ มีวินัยในการทำงานนะครับเขาจะเป็นผู้ที่เสียสละอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการเป็นอย่างดี ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดนะครับบางทีวันเสาร์อาทิตย์นะครับเขายังไปปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หรือว่าเวลาเกษตรกรที่จะนัดในหมู่บ้านนะครับบางครั้งนะครับเขายังต้องเสียสละนะครับเขาจะต้องไปพบพี่น้องให้ได้นะครับในพื้นที่บางครั้ง เวลามีงานจำเป็นเร่งด่วนอำเภอขอให้ไปช่วยหรือว่ามาร่วมงานอำเภอเขาจะมาประจำนะครับถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง น่าที่จะให้การสนับสนุนน่าจะให้ คุณจุฑามาศมีอนาคตที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับซึ่งดูแล้วคนคนนี้น่าจะ เป็นตัวแทนหรือจะเป็นกำลังสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับของข้าราชการ ที่เป็นตัวแทนของกรมส่งเสริมการเกษตรได้เป็นอย่างดี
แนวคิดในการทำงาน ศึกษาจุดด้อย ข้อบกพร่อง จุดแข็งของตนเองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วต้องหมั่นต่อยอด พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น สิ่งไหนที่เป็นจุดอ่อน จุดบกพร่อง ควรปรับปรุง ศึกษาหาความรู้ต่อเติมให้ดีกว่าเดิม ผลการปฏิบัติงานดีเด่นที่นำเสนอ 1. ด้านการส่งเสริมและพัฒนาการผลิต งานส่งเสริมการปลูกถั่วลิสงฤดูแล้ง 1. เป็นโครงการที่ทำให้เกษตรกรมีงานทำและมีรายได้เพิ่มหลังฤดูการทำนา มีพื้นที่ในการปลูกถั่วลิสงทั้งหมด 100 ไร่ โดยมีบ้านนาดีหมู่ 3 เป็นกลุ่มหลักในการบริหารจัดการ เกษตรกรมีรายได้ประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาทต่อครัวเรือน 2. เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรตำบลโคกนาโก การปลูกถั่วลิสงฤดูแล้ง เป็นจุดศึกษาดูงานในการถ่ายทอดเทคโนโลยี การปลูกถั่วลิสง โดยมีเกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ได้รับคัดเลือกให้เป็น Best Practice ของจังหวัดยโสธร 2. ส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ดำเนินการส่งเสริมผลิตปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นที่ตำบลโคกนาโก โดยแนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชผักกินเอง เพื่อลดการใช้จ่ายในครัวเรือน ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตในพื้นที่ตำบล เช่น ข้าวมันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน เป็นต้น โดยมีการส่งเสริมกลุ่มต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. วิสาหกิจชุมชนรักแม่ธรณี 2. หมู่บ้านต้นแบบเกษตรอินทรีย์ 2 หมู่บ้านจำนวน 100 ราย ด้านการประกวดเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่น ผลงานเด่น พัฒนาศักยภาพของเกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายต่างๆ ให้เข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ 5. ศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลโคกนาโก มีการปรับปรุงและพัฒนาศูนย์อย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรได้รับการบริการอย่างต่อเนื่อง